อันไหนปลังอันไหน ปลังเสือเสือนนมันเทศเสือ นนมันเทศแล้วนี่คู่ชิงที่อะไรครับ คู่ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง เซตที่อะไรครับ
เซตที่สองละ
อ๋อเมื่อกี้ใครชนะ
ป่าลังได้แต้ม
สวัสดีครับ โอเค <laughs> เดี๋ยวค่อยคุย ครับผม ครับผม <laughs> ฝรั่งกับนนมันเทศนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมชมครับ
นักกีฬาพร้อม สามสิบสอง
ครับขอบคุณนะครับ
นนท์เทศได้แต้ม นักกีฬาพร้อม สิบสองสี่
ชิ้นที่หนึ่งครับ
ป่าลังได้แต้ม
ปารังครับ อะไรครับเมื่อกี้ชนะไปเซตที่หนึ่งแต่ว่าเซตที่สองครับ นนนนมันเทศนะครับ เสื้อสีสีสีฟ้าสีฟ้าครับ
นนท์เทศส่งครับ นักกีฬาพร้อม สี่สิบสาม ป่าลังได้แต้มป่าลังเปลี่ยนตัวผู้เล่น ลูกออก ห้าสิบสี่
ครับ กองเชียร์
ป่าลังขอเวลานอกครับ ป่าลังเสิร์ฟครับ แต้มเดียวเกม สิบสี่หก นนท์เทศได้แต้ม
โอ้เทศเมื่อกี้สวยมากครับ
เจ็ดสิบสี่ นนท์เทศได้แต้ม สิบสี่แปด ลูกออก นนท์เทศได้แต้ม เวลาพร้อม เก้าสิบสี่ ป่าลังได้แต้มในลาเส้นหลังครับ ในเซตที่สองป่าลังชนะด้วยคะแนน สิบห้าต่อเก้า สรุปผลการแข่งขันป่าลังชนะด้วยคะแนน สองต่อศูนย์เซตในลาสะบัดมือครับ